คือพอเราไม่สวยเรานึกว่าเพราะรูปหน้าเราไม่สวยหรือเปล่าไม่ใช่ไปหานักแสดงดังๆของต่างชาติเขาก็มีหลากหลายทรงรูปหน้า แต่ก็ยังดูสวยได้ อย่างของเกาหลีของอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะฮิตรูปหน้าทรงเรียว ทรงไข่ตัดอะไรออกมาก็สวยไงแต่พอตัวเองไม่มีรูปหน้าแบบนั้นก็คิดจะไปเปลี่ยนรูปหน้าใช่ไหมบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับรูปหน้า แต่ถ้ามันเกี่ยวกับความเชื่อเราคือยกตัวอย่างนี้ ถ้ารูปหน้าทรงกลมไปอยู่เมืองจีนนี่คือรูปหน้าโหงวเฮ้งดีมากในขณะที่หน้าเหลี่ยมแอนเจลิน่าโจลี่หน้าทรงเหมือนเหลี่ยมเป็นเพชรถ้าอยู่เมืองนอกรูปหน้าเนี้ยจะฮิตเพราะอะไรดูทรงพลังนะคะในขณะที่หน้ารูปทรงกลมเมืองจีนฮิตเพราะอะไรหนึ่งโหงวเฮ้งดีสอง มีความเด็กน่ารักเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่มุมมองนะคะหน้าปัจจุบันของเราอะแต่เราไม่เคยมองว่ามันสวยมันก็ไม่ต่างอะไรกับผีเสื้อค่ะผีเสื้อเนี่ยเวลาเรามองปีกผีเสื้อเรามองว่าสวยเนี่ยนะคะแต่คุณรู้ไหมผีเสื้อเวลาบิน ไม่เคยเห็นปีกไม่เคยได้ชมความสวยงามของปีกตัวเองค่ะเพราะอะไรตาอยู่ตรงนี้แต่ปีกอยู่ข้างๆนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคนที่ได้ชื่นชมความสวยงามของปีกผีเสื้อ กลายเป็น คนอื่นหมดเลยรู้สึก เห็นความดีเห็นความสวยของรูปหน้าเราก่อน ไม่งั้นจะกลายเป็นเหมือนผีเสื้อที่ พอเรารูปหน้าทรงกลมเวลาคนจีนมองโหเธอโหงวเฮ้งดีมากเลยเธอดูหน้าเด็กมากเลยแต่ไม่ฉันจะเอาแบบ ทรงแบบเหลี่ยมเกาหลีเห็นไหมคะมันก็จะเหมือนกับผีเสื้อที่เวลาคนอื่นมอง ปีกผีเสื้อเหมือนกับมองหน้าเราเขามองว่าสวยมากเลย แต่ กลับกลายเป็นน่าเสียดายที่ผีเสื้อไม่เคยเห็นความงดงามความสวยงามของปีกของตัวเองค่ะทำไมเซเลบริตี้ที่เมืองนอกดารานักแสดงเมืองนอกอ่ะมีหลายรูปทรงหน้าแต่เขาก็ยังดูสวยได้เพราะเขาเข้าใจรูปหน้าไงแล้วเวลาเขาแต่งหน้าเขาแต่งตัวเขาแต่งทรงผม เขาทำให้มันเข้ากับรูปหน้าตัว
แล้วหน้าทรงวงรีรูปไข่ที่เรานึกว่ามาจากเกาหลีจริงๆวง Blackpink แต่ละคนเขามีรูปหน้าแตกต่างกันไม่ได้เป๊ะนะคะ แต่เขามีเทคนิคในการทำให้เรานึกว่าเป็นรูปหน้าทรงไข่ใครอยากรู้กด5ไว้ถ้าเยอะครูจะมาสอนต่อค่ะ